ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้พบพ้อกับผมนะครับ บ่าวต้นคนไทบ้านนะครับ มื้อนี้ พามาเบิ่ง อ่า นาข้าวนะครับ นาปรังนะครับ ไป เครื่องสูบอยู่หม้องเก่าแม่นบ่ มึงย่างไปหยัง ป๊าด
ที่ว่าเนี่ยเครื่องนึงว่าเนี่ยสาม
<coughs> หม้องหญ้านี่แม่นบ่
หาแต่มองไปไปเสร็จ
ป๊าด <laughs>
ว่าเป็นว่างสองร้อยมัดนี่
อย่าว่าสามเถาะ ดำคักคักแล้วนั่น
ตำดามไม่เนี่ย
ผู้ใดมาดำ
คนสวย
โอ้ย คนสวยประจำหมู่บ้าน นี่ล่ะคนสวย
เอายางก้อนเถอะแม่
เอ้า โอ้ย บ่ได้ถ่ายหน้าเธอดอก
บัว
ถ่ายหลังซื่อซื่อแหม
ไม่เป็นพรีเซนเตอร์
เอาไป ไปเป็นให้แหน่
บอไปยาง โอ้ยว่าอันนี้เขาดีดไปสูงก็เป็นจั่งซี้
เบิ่งแหน่ ไส ไหน แม่น มันซอด
ก็สิได้แนวสิได้แนวบ่มันเลย แนวพะนะเขาดีดขึ้นหรอ
เลาสิเอางานนี้ติ
อืม
โอ้ ที่ว่ามัน มัน มันมาน งานนี้ล่ะมันมานนี่ดิ เบิ่งติล่ะมันมานน่ะ
เออละวานปุ๋ยแล้ว
เลาสิเอามาหว่านอันนี้แม่นบ่
เฮ็ดแนวแม่กิน
ดีดมันก็บ่หลายดอก
อันนี้ก็สามมันเบิ่งเบิ่งเนียนหมดนำ
คนสวยมาสามว่า
นี่อันนี้ก็แม่น เป็นกอเป็นกออยู่
อันนี้อันนี้ก็ขึ้นคือกัน
ก็สามเด้อ
ข้าวหยังเกาะ สี่เก้าหรือหกหนึ่ง ฮะ
สี่เก้า
ตอนกูมากูลืมกูจะนั่นไว้ ของไผเฮ็ดนี่
ต้องกินท้อง
อุ๊ย ซอดแล้ว
อันนี้ก็ตายแรงเหมือนกัน เออก็เป็นกอดีแต่ว่า ถ้าสร้างไว้
พ่อเฮ็ดเลาก็บ่ตาย พ่อเฮ็ด
โคตรจะลึกเลยนะ
อันไหน
อืม
ลึกแบบใด
ลึกแบบแบบมันล่มนะสาว
อือ งานนี้งามว่ะ งานใหญ่ใหญ่นี่
อันนี้งามก็มู แต่มันมีหมองนั่นที่ว่าใส่สามก็มองก่อน
ไส
มองหลุมเขียวๆนั่นเห็นบ่นั่น
อ๋อเกี่ยวนั่นกับเกี่ยวนั่น
อืม ก็นำขางไปหมดตัวจัดปะ
เออเออ ดังหมูกเลย พากันมากรอกน้ำเครื่องสูบน้ำนี่ กรอกแล้วก็สิไป รื้อท่อ อยู่สวนพริก พริกพ่อโละแล้วไปทางไหนวะ
ตรง หมูปุ๊บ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  นี่แหละตอนผมมาห้อยงูกวาดอาดลาดไว้ทุก
โอ้ อิหยังเกาะ
ห้อยงู
งูหลาม
ทั้งเห็ดทั้งเขียน
งูหลามใหญ่
บ่งูหยังก็บ่เห็นโต
งูหลุดใหญ่ปานนั้นงูงูหลามตัว มีตัวเดียวล่ะตัวอีพ่อเลาเหยียบหลังตอนนั้น
สามสามสาม ไปโก น้ำหัวต้นอัดดู
ฮะ
เห็นบ่นี่ อัดเลยมึงสิไปไทยนะ
ครับ บัดนี้ น้ำรั่วนะครับก็เลยว่าสิอัด อัดท่อน้ำครับ พอดีน้องไปกรอกน้ำอยู่หั้นนะครับ อยู่ป่าอยู่คา สูบขึ้นมาจากกุดจากห้วยนะครับนี่ครับ ขุดห้วยเป็นป่าหนองบักใหญ่เลย นี่ก็งานหนึ่งนะครับ ที่พ่อผมเป็นผู้เฮ็ดนะครับ เป็นนานาของป้านะครับ แล้วก็ทุ่งนี้นะครับนี่ ยาวพู้นล่ะครับฮอดเถียงนาเถียงหญ้าลงมาทีแรกนะครับ ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับเป็นกำลังใจด้วยนะครับเด้อครับขอบคุณครับ